สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอแปรนะคะ หมอนวดไทยหัวใจเพชรนะคะ ในบ้านนวดไทยนะคะ วันนี้หมอแปรจะมาบอกเทคนิคในการดูแลตัวเองนะคะ หมอนวดไทยแท้ต้องดูแลตัวเองได้นะคะ วันนี้นำเสนอในอาการ เจ็บแป๊บๆที่ใต้ซี่โครงนะคะ เจ็บแป๊บๆที่ใต้ซี่โครงสำหรับหมอนวดไทย ที่ทำงานบนนวดไทย น้ำดีนะคะ ถ้าท่านเคยทำงาน บนนวดไทยน้ำดีเนี่ย คุณจะรู้ว่ามันจะมีอาการหนึ่ง ซึ่ง คนเขาจะเรียกว่า เส้นเข้าซี่โครงนะคะ เส้นเข้าซี่โครงอาการมันเป็นอย่างไงนะคะ คือ คุณจะเจ็บแป๊บๆที่ใต้ซี่โครงนะคะ ไม่ว่าคุณจะเอี้ยวตัว คุณจะบิดตัว คุณจะลุกนั่ง หรือคุณจะหายใจ มันจะเจ็บแป๊บที่ใต้ซี่โครง แล้วก็หายใจลำบากด้วยค่ะ อาการนี้เกิดได้จาก การที่คุณทำงานนะคะอ่าคุณยืดเส้นยืดสายลูกค้าแล้วคุณบิดตัวเอี้ยวตัวผิดท่านิดเดียวมันก็เข้าแล้วนะคะ อ่ามันจะเกิดจากสาเหตุคืออะไร คือ ซี่โครงเราเน่ะมันจะมาจอดกันที่ที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่มันจะมีซี่โครงสองสองซี่ที่มันจะลอยอยู่นะคะ มันจะมาถึงตรงนี้แล้วมันก็จะลอยอยู่ ตรงนี้ล่ะค่ะ เส้นมันก็จะมาเกี่ยวอยู่ตรงนี้นะคะ มันทำให้ เรามีอาการที่แปะพูดมานั่นก็คือเจ็บแป๊บแป๊บหายใจก็เจ็บ บิดตัวก็เจ็บ ลุกนั่งก็เจ็บนะคะ เพราะฉะนั้น แปะมีวิธีแนะนำ ในการดูแลตัวเองโดยที่ ถ้าเรายังไม่มีเวลาไปหาหมอนวดหมอนวดที่เก่งๆนะคะ อ่าเอาเส้นออกให้เราได้ เรามีวิธีดูแลตัวเองยังไงนะคะ ก็คือ ให้คุณ อ่ะก่อนอื่นคุณต้องถอดเสื้อผ้าก่อนนะ อันนี้คือแนะนำการดูแลตัวเองนะคะ ในการเอาเส้นออกจากกระดูกซี่โครงนะคะ หรืออาการเส้นเข้าซี่โครงเนี่ย คือคุณก็ต้องถอดเสื้อผ้าออก แล้วก็ใช้น้ำมัน ใช้น้ำมันนะคะลูบนะคะ สมมติว่าคุณเป็นข้างนี้ คุณก็ใช้น้ำมันชโลมลงนะคะ วิธีการคือให้ใช้นิ้วทั้งสี่ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามานะคะ วันอ่านคลิปนี้แปลแนะนำในการดูแลรักษาตัวเองสำหรับคนที่เป็น อ่าเส้นเข้าซี่โครงคือเวลาหายใจก็เจ็บ เวลาบิดตัวก็เจ็บ เวลาเอี้ยวตัวก็เจ็บ ซึ่งอาการนี้จะพบได้บ่อยสำหรับคนที่ประกอบอาชีพหมอนวดไทยนะคะ เพราะว่าเราต้องบิดลูกค้าเราต้องอายกขาลูกค้ายกแขนลูกค้าหรือว่าเหวี่ยงลูกค้าอย่างนี้นะคะ มันจะมีผลในการทำให้เส้นเข้าไปที่ซี่โครงเรานะคะ เพราะฉะนั้น แปก็เลยมาแนะนำซึ่งอาการเหล่านี้แปเป็นนะคะแปเป็นแปเป็นบ่อยด้วยค่ะแล้วก็ พอแปเป็นแล้วแปสามารถรักษาตัวเองได้ยังไงนะคะก็คือ ให้เราใช้น้ำมันชโลมที่ใต้สมมติว่าเราเป็นข้างข้างนี้เนาะข้างซ้ายเนาะเราก็ใช้น้ำมัน หรือคุณอาบน้ำก็ได้ค่ะคุณอาบน้ำแล้วคุณก็ถูสบู่นะคะมันก็จะลื่นนะคะ คือให้ใช้นิ้วทั้งสี่ของคุณนะคะรูดรูดมานะคะ รูดเข้ามาหาท้องนะคะรูดเข้ามานะ คือกดลงไปตามร่องนะคะแล้วก็รูดรูดเข้ามานะคะ อ่าการทำอย่างนี้นะคะรูดไปเรื่อยๆนะคะรูดไปเรื่อยๆรูดเบาๆนะอย่ารูดหนักมากรูดเบาๆที่เรารู้สึกว่าไม่เจ็บมากเพราะว่ามันจะเจ็บนะคะถ้าคุณไปรูดแรงน่ะมันจะเจ็บนะคะเพราะฉะนั้นก็รูดเบาๆนะคะ ทีนี้พอมันออกแล้วถามว่ามันกลับมาเป็นอีกได้ไหมเป็นอีกได้นะคะ มันเป็นอีกได้กรณีที่คุณกลับไปทำงานท่าเดิมๆแล้วคุณก็เอี้ยวตัวผิดท่ามันก็ ก็กลับมาเป็นอีกได้นะคะแต่ว่า ถ้าเรารู้วิธีในการ เอาเส้นออกจากกระดูกซี่โครงหรือภาษาอีสานเขาเรียกว่าเส้นเข่าสวง นะคะเส้นเข่าสวงสวงในที่นี้คืออ่าซี่โครงคือหน้าอกนั่นเองนะคะอาการถ้าเราไม่เอาออกนะถ้าเราไม่เอาออกมันก็จะไม่อาการเจ็บเจ็บหน้าอกอ่ะจุกหน้าอกเจ็บแป๊บๆที่ใต้ซี่โครงมันก็จะไม่หายถามว่ามันเป็นอันตรายไหมมันก็ทำให้เราทำงานไม่สะดวกนั่นเองนะคะ คลิปนี้ปาแปลมาแนะนำครูแปลมาแนะนำวิธีการ ดูแลตัวเองสำหรับหมอนวดไทยน้ำดีในการเอาเส้นออกจากกระดูกซี่โครงของคุณในกรณีที่คุณทำงานหนักเอี้ยวเปียเอี้ยวตัวผิดท่าเนี่ยนะคะ ก็คืออย่างที่บอกนั่นแหละค่ะเอาน้ำมันชโลมแล้วก็ลูดลูดออกมานะคะพอเขาออกแล้วก็เราก็สามารถไปทำงานได้ตามปกตินะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ